สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ แปด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สิบห้า เอเวอร์ตันเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไป สามต่อศูนย์ และท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็เปิดบ้านแพ้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป หนึ่งต่อสอง ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้นะครับสเปอร์อยู่ที่ ห้า มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนนนิวคาสเซิลอยู่ที่ เจ็ด มีอยู่ ยี่สิบหก คะแนนเวสต์แฮมยูไนเต็ดอยู่ที่ เก้า มีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนนและเอเวอร์ตันหลังจากที่เมื่อคืนเก็บ สาม คะแนนได้ก็ขึ้นมาอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับมีอยู่ สิบ คะแนน ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สิบสอง แบรสเสมอกับสตาร์บุกไป หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้แบรสอยู่ที่ เจ็ด มีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนนส่วนสตาร์บุกอยู่ที่ สิบสาม ก็มีอยู่ สิบสี่ คะแนน ผลฟุตบอลเอเรเดวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สิบห้า พี เอส วี เอลเฟนเอาชนะฮิลาวินไป สองต่อศูนย์ และฟีนูดเอาชนะวอเลนดัมไป สามต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ พี เอส วี เอลเฟนอยู่ที่ หนึ่ง มีอยู่ สี่สิบห้า คะแนนฟีนูดอยู่ที่ สอง มีอยู่ สามสิบห้า คะแนนฮิลาวินอยู่ที่ แปด มีอยู่ สิบเก้า คะแนนและวอเลนดัมอยู่ที่ สิบแปด ก็มีอยู่ แปด คะแนน และผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟสชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สิบหก ดามัก เอฟ ซี เอาชนะอัลอิติฮัดไป สามต่อหนึ่ง อัลฮาเซมเอาชนะอัลฟาเต สองต่อศูนย์ และอัลชาบับก็เสมอกับอัลอิติฟักไป ศูนย์ต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นอัลฮิลานมีอยู่ สี่สิบเอ็ด คะแนน ที่ สอง เป็นอัลนาเซอร์มีอยู่ สามสิบสี่ คะแนน ที่ สาม เป็นอัลอาลีมีอยู่ สามสิบ คะแนน ที่ สี่ เป็นอัลอิติฮัดมีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนน ที่ ห้า เป็นอัลทาวอนมีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนน และที่ หก เป็นดามัก เอฟ ซี ก็มีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนนส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นอัพฮามีอยู่ สิบสาม คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นอัลราเอสมีอยู่ สิบสอง คะแนน และที่ สิบแปด เป็นอัลฮาเซมก็มีอยู่ สิบเอ็ด คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ